มายื่นคนนี้ได้ แล้วคณะกรรมการประเมินค่างานจะมาจากไหน คณะกรรมการประเมินค่างานเนี่ย ประกอบไปด้วย ไม่น้อยกว่าสามคน แต่ไม่เกินห้า กรรมการประเมินค่างานนี้ไม่น้อยกว่าสามและไม่เกินห้า ซึ่งทั้งสามคนนี้ก็ดีหรือห้าคนนี้ก็ดีเนี่ยต้องถูกแต่งตั้งโดยตามข้อสิบสองตามประกาศกพอ ในสามคนนี้ หรือห้าคนนี้ก็ตามไม่น้อยกว่าสามแต่ไม่เกินห้านะครับต้องมีผู้บังคับบัญชาของเราโดยตรงหนึ่งคน เป็นกรรมการ ถ้าเป็นระดับคณะก็คือคณบดี หรือผู้ที่คณบดีมอบหมาย คนที่สองที่เป็นโดยตำแหน่งก็คือ ผู้อำนวยการกองบริหารงานบุคคล เป็นกรรมการเลขา ถ้าตั้งสามคน ก็ขาดแค่อีกคนเดียว กรรมการผู้ทรงนะครับตั้งเพิ่มอีกคนหนึ่งก็ครบสามละ ทำไมต้องมีผู้บังคับบัญชาของเราหนึ่งคน เพราะนี่มันเป็นเรื่องของการประเมินค่างานมันเป็นเรื่องของการเขียนงานที่เราทำงานที่เราได้รับมอบหมาย ไม่มีใครรู้ดีไปกว่าผู้บังคับบัญชาของเรา ผู้อำนวยการกองบริหารงานบุคคลเขาก็ไม่รู้ว่างานที่เราทำมันเป็นยังไง แต่เขาเป็นกรรมการโดยตำแหน่ง และก็ต้องเป็นกรรมการเลขา ไม่ว่าใครจะอยู่ใน ราชภัฏนครราชสีมาขอ ต้องมีกรรมต้องมีผอ.กองบริหารงานบุคคลเป็นโดยตำแหน่งหนึ่งคน ทุกครั้งเสมอไป อันนี้ก็เป็นไปตามข้อสิบเอ็ดตามประกาศกปอครับ แล้วก็คะแนนการประเมินอันนี้ผมพูดไปบ้างแล้วล่ะว่าถ้าชำนาญงานชำนาญการแค่หกสิบสี่ ถ้าชำนาญการกับชำนาญงานพิเศษต้องแปดสิบสี่ ส่วนเชี่ยวชาญนั้นเต็มสามร้อยต้องได้หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เชี่ยวชาญพิเศษต้องสองสามห้า จึงจะผ่าน อันนี้สไลด์นี้ผมก็เอามาจากกพครับเนี่ย ที่มาเอกสารแผ่นนี้เอามาจากกพ ซึ่งผมยืนยันว่า มันไม่ มันไม่ได้เป็นอย่างที่กพบอกกพบอกว่าเหตุผลที่ต้องมีการประเมินค่างานก็เพื่อให้การกำหนดตำแหน่งที่สูงขึ้นของส่วนราชการไม่เหลื่อมล้ำระหว่างกัน จำได้ไหมฮะสไลด์ประมาณที่สามหรือที่สี่อ่ะกพบอกว่าไม่ให้เหลื่อมล้ำระหว่างกัน นี่มันเหลื่อมล้ำแล้ว เนี่ย ของกพอ กพอคือพวกเรานะครับ ชำนาญการหกสิบสี่ ชำนาญการพิเศษแปดสิบสี่ แต่ของของเขา หกสิบห้า เราได้เปรียบหรือเราเสียเปรียบครับ เราได้เปรียบ เขาเสียเปรียบเพราะว่าเขาต้องได้หกสิบห้าถึงจะผ่าน แต่ ชำนาญการพิเศษ ของเรานั้น ต้องแปดสิบสี่ของเขาแค่แปดสิบ เหลื่อมล้ำไหมครับ เหลื่อมล้ำแล้วผมถึงบอกว่าสไลด์แผ่นที่สามน่ะ ที่กพบอกว่าเหตุผลที่ต้องมีการประเมินค่างานก็เพื่อไม่ให้การการเข้าสู่ตำแหน่งที่สูงขึ้นของส่วนราชการเกิดความเหลื่อมล้ำระหว่างกัน เราโทษกพไม่ได้หรอกครับ เราเนี่ยสังกัดกพอ บัญชีเงินเดือนของเราก็ไม่มี เราไปยืมจมูกกพหายใจ การประเมินค่างานก็เช่นเดียวกันครับเราไม่ได้เป็นผู้กำหนดกพเป็นผู้กำหนด เราน่ะไปลอกเข้ามา แต่เวลาลอกมาเนี่ยลอกมาไม่หมด เนี่ยถ้าลอกมาหมดมันต้องเป็นแบบนี้ครับ มาดูแบบฟอร์มครับ แบบฟอร์มมีมีแค่กระดาษแผ่นเดียวครับหน้าตาเป็นแบบนี้ที่ผมถามว่า ทุกคนเคยเห็นไหมอ๋ออันนี้ของกพ ทุกคน ไม่เคยเห็นแน่นอน แต่ถ้าเป็นของกพอเนี่ยหน้าตาเป็นแบบนี้ครับ เราสังกัดกพอนะครับ เอกสารเพียงหนึ่งแผ่นนี้ มีจำนวนข้อให้เรากรอกอยู่สามข้อ ข้อหนึ่ง เลขที่ประจำตำแหน่ง เขาห้ามใส่ชื่อคนนะครับ ทุกคนมีเลขที่ ให้ใส่แต่เลขที่ตำแหน่ง กับใส่ชื่อตำแหน่ง ไม่ใช่ชื่อคนนะครับ ชื่อตำแหน่งชื่อตำแหน่งหมายถึงนอการเงินบัญชีพัสดุจอบริหาร ข้อสอง หน้าที่ความรับผิดชอบ ตรงนี้ คือองค์ประกอบข้อแรกของการประเมินสี่องค์ จำได้ไหมครับที่ผมบอกหนึ่งหน้าที่ความรับผิดชอบสองความยุ่งยากสามการกำกับ สี่การตัดสินใจ เราไปดูสิครับในแบบฟอร์มเนี้ย หน้าที่ความรับผิดชอบสามสิบคะแนน แล้วเขาก็แยกซ้ายมือว่าตำแหน่งเดิมกับตำแหน่งใหม่ ตำแหน่งเดิมคือปัจจุบัน เราเป็นอะไรจอบริหารปฏิบัติการ ขวามือคือ จอบริหารชำนาญการ ถ้าซ้ายมือตำแหน่งเดิมเราเป็นพัสดุปฏิบัติการ ขวามือคือ พัสดุชำนาญการ เขาจะเปรียบเทียบกันนะ อันนี้สามสิบคะแนน ข้อสาม วิเคราะห์เปรียบเทียบคุณภาพและความยุ่งยาก ซับซ้อนของงานที่เปลี่ยนแปลงไป ตรงนี้สามสิบคะแนน ข้อสังเกตครับ องค์ประกอบเนี่ยย้อนกลับมาดูองค์ประกอบ องค์ประกอบตัวที่สอง ความยุ่งยากสามสิบ มันไม่มีคำว่าคุณภาพเลยนะครับ ไม่มี แต่ตอนวัดดันมี ผมเป็นนักวิเคราะห์ผมก็ชอบวิเคราะห์ไปเรื่อยสังเกตไปเรื่อย เนี่ยข้อสองเนี่ยมันไม่มีคำว่าคุณภาพเลยนะครับ ข้อหนึ่งหน้าที่ความรับผิดชอบเนี่ยคือตรงนี้ เนี่ยหน้าที่ความรับผิดชอบ เดี๋ยวขออนุญาตรับสายแป๊บหนึ่งครับ เราจะสังเกตได้ว่า ในประเมินค่างานนั้นน่ะ สี่องค์ประกอบเขาไม่มีคำว่าคุณภาพ แต่ว่าในข้อนี้ดันมีคำว่าคุณภาพ มีคำว่าคุณภาพ แล้วก็เอามาใส่เป็นข้อแรกเลยเห็นไหมครับคุณภาพ กับความยุ่งยาก แต่คะแนนยังเท่าเดิมยังสามสิบ แล้วก็ ไม่ได้บอกวิธีแบ่งคะแนนว่าสามสิบคะแนนนี้จะแบ่งยังไง แต่หลายมหาลัยก็แบ่งแบบ ห้าสิบ ห้าสิบ ฮะ คุณภาพสิบห้าความยุ่งยากสิบห้ารวมแล้วเป็นสามสิบ สรุปว่าแบบฟอร์มเนี้ย คะแนนเต็มเพียงแค่หกสิบแต่สิ่งที่จะประเมินเนี่ย คือ สี่องค์ประกอบ หายไปคือข้อสามกับข้อสี่ครับ หายกำกับตรวจสอบไปยี่สิบหายการตัดสินใจไป ยี่สิบ แบบฟอร์มนี้ออกแบบมาตั้งแต่วันที่ยี่สิบสองธันวาคมห้าสาม แต่ผมไม่รู้ว่าสกอนี่เพิ่งมาเจอเมื่อไหร่นะครับสสกอเพิ่งมาประชุมเรื่องนี้เมื่อเดือนกุมภาพันธ์ปีห้าแปด และก็ไปแจ้งในที่ประชุมว่า เนื่องจากว่ามันขาดไปสององค์ประกอบให้เติมองค์ประกอบตัวที่สามและตัวที่สี่เข้าไปในหน้านี้เลย แจ้งในที่ประชุม พวกท่านไม่ได้ไปหรอกผอ.ไป ต้องถามผอ.ครับ แจ้งในที่ประชุมว่า องค์ประกอบเนี่ยในแบบฟอร์มเนี่ยมันหล่นหายไปสองตัว ให้เติมองค์ประกอบตัวที่สาม คือ การกำกับตรวจสอบและตัวที่สี่การตัดสินใจเข้าไปมันจึงจะครบหนึ่งร้อยคะแนนถ้าไม่เติมเนี่ยมันจะมีแค่หกสิบ ข้อสังเกตก็คือเห็นไหมครับเนี่ยผมบอกว่าหายไปสี่สิบคะแนน ข้อสังเกตของผมนะครับ ข้อสังเกตอันแรกเห็นไหมคุณภาพไม่มี สิ่งที่จะวัดนะฮะองค์ประกอบตรงเนี้ย เนี่ยมันไม่มีคำว่าคุณภาพมีแต่ความยุ่งยาก แต่พอมาวัดดันทะลึ่งเติมคำว่าคุณภาพเข้ามา แล้วก็ใส่ข้อเข้ามาด้วย ก็เลยก็ต้องมาแบ่งคะแนนกันเป็นสิบห้า สิบห้า นี่แหละกระดาษแผ่นนี้แผ่นเดียวเนี่ย จะเป็นตัวตัดสินใจ ว่าเราเนี่ยจะเป็นจ่าแก่ๆหรือเปล่า ถ้าเราเขียนไม่ดีนะครับ ถ้าเราเขียนดีเราก็จะรอด ประเมินค่างาน แผ่นเดียวก็จริงแต่เขียนเสร็จแล้วท่านต้องได้เป็นปึ้ง เป็นปึ้งเหมือนตัวอย่างที่อยู่ท้ายๆเล่ม นั่นคือของจริงนะครับ ที่ผมไปบรรยายแล้วเขาเขียนมาให้ผมดู แล้วให้ผมคอมเมนต์ ผมมีตัวอย่างที่ ไม่เป็นรูปธรรม กับเป็นรูปธรรม ไม่เป็นรูปธรรมคือเขาไม่เคยฟังการบรรยายของผม อยู่มหาวิทยาลัยแห่งหนึ่ง แล้วเขา ยื่นมาที่กองการเจ้าหน้าที่ ปรากฏว่ายื่นเข้ามาเป็น หลักร้อยเลยนะฮะ ผมไปเห็น ผมก็ไปบรรยายเรื่องนี้พอดีที่มหาวิทยาลัยแห่งนั้น ปรากฏว่าเอกสารที่ส่งเข้ามาเนี่ยถูกตีกลับหมดเลยครับ ให้กลับไปแก้ไข ให้กลับไปแก้ไขเพราะเขาเขียนตามแบบฟอร์มนี้เป๊ะเลย ก็คือไม่มีองค์สามไม่มีองค์สี่ ก็คือเขียนมาแค่สององค์หกสิบคะแนน ต่อให้กรรมการใจดีแค่ไหนให้เต็มหกสิบเราก็ยังตก เพราะว่าเราเกณฑ์การผ่านคือหกสิบสี่กับแปดสิบสี่ จากแบบฟอร์มนี้เราจะเห็นได้ว่า มันมีแค่สององค์เนี่ยมีแค่หน้าที่ความรับผิดชอบตำแหน่งเดิม ตำแหน่งใหม่ กับข้อสามงานเดิมงานใหม่อ้าว แล้วมันต่างกันตรงไหนกับตำแหน่งเดิมเนี่ย อันนี้ใช้คำว่าตำแหน่งเดิมอันนี้ใช้คำว่างานเดิม สังเกตดูนะข้อสามใช้คำว่าซ้ายมืองานเดิมขวามืองานใหม่ ส่วนข้อสองใช้คำว่าตำแหน่งเดิมตำแหน่งใหม่ ให้จำอย่างนี้ครับ ถ้าพูดถึงตำแหน่ง ให้นึกถึงมาตรฐานกำหนดตำแหน่ง ตำแหน่งเดิมคือปัจจุบันเราเป็นอะไรเป็นพัสดุเป็นการเงินเป็นนักวิทยาศาสตร์ปฏิบัติการ ขวามือคือ มาตรฐานกำหนดตำแหน่งของ ชำนาญการนักวิทยาศาสตร์ชำนาญการพัสดุชำนาญการการเงินชำนาญการ ส่วนข้อสามคำว่างานเดิม งานเดิมก็คืองานที่เราทำอยู่ทุกวันนี้ งานที่เราได้รับมอบหมาย ข้อสองมันเป็นมาตรฐานกำหนดตำแหน่งมาตรฐานตำแหน่งบอกว่านักวิชาการพัสดุ มีหน้าที่มีลักษณะงานที่รับผิดชอบดังนี้ ก็จะแบ่งออกเป็นสี่ด้าน มันจะเขียนกว้างๆครับ ส่วนข้อสาม งานเดิมคืองานที่ได้รับผิดชอบ รับผิดชอบ ทำจริงๆเอามาจากไหนครับ เอามาจาก สัญญาจ้างไงครับ ที โอ อาร์ ครับ ที โอ อาร์ ที่เราเซ็นสัญญาระหว่างมหาวิทยาลัยมหาวิทยาลัยก็จะระบุว่ามอบหมายอะไรให้เราทำ ในข้อสามเนี่ย เราจะต้องเขียน คุณภาพออกมาให้ได้ว่างานของเรานั้นมีคุณภาพอย่างไร งานของเรานั้นมีความยุ่งยากซับซ้อน ตรงไหน ถ้าพูดถึง ความยุ่งยากซับซ้อนให้นึกถึงตัวอย่างที่ผมอธิบายว่าการซักผ้า ต้อง แยกผ้าสีผ้าขาวผ้าลายลูกไม้ออกจากกัน เรามีหน้าที่จะซื้อจัดจ้างพัสดุ เราจะต้องบอกว่าการจัดซื้อจัดจ้างพัสดุเนี่ยมันยุ่งยากมันซับซ้อน ตรงไหนอย่างไร เปรียบ เหมือนกับการซักผ้า ทีนี้เวลาเราจะอธิบายว่างานเรายุ่งยากซับซ้อน ต้องอธิบายตามขั้นตอนการปฏิบัติงาน ขั้นตอนการปฏิบัติงานขั้นตอนที่หนึ่งทำอย่างนี้ขั้นตอนที่สองทำอย่างนี้ขั้นตอนที่สามทำอย่างนี้สี่ห้าหกทำอย่างนี้ เขียนเป็น flowchart พอเขียนเป็น flowchart ปุ๊บเวลาเราไล่ ขั้นตอนการปฏิบัติงานเนี่ยมันจะไล่ได้ครบ ถ้าเราไม่เอา flowchart เป็นตัวตั้งเนี่ย เราเขียนไปเรื่อยเปื่อยเนี่ย มันจะจบไม่เป็น ถ้าเราเอา flowchart เป็นกรอบ บังคับเราเลยว่า เรามีหน้าที่เป็นการเงินมีหน้าที่ตรวจสอบเอกสารเบิกค่าใช้จ่ายในการไปราชการ ขั้นตอนที่หนึ่งผู้มารับบริการยื่นแบบฟอร์มขั้นตอนที่สองตรวจสอบเอกสารขั้นตอนที่สามขออนุมัติไปราชการขั้นตอนที่สี่ห้าหก ว่าไปนะครับ เขียนขั้นตอนเหล่านี้ เป็น flowchart เอาไว้รอ เพื่อที่จะเอาขั้นตอนนี้ไปเขียนในข้อสาม เนี่ยที่ผมใส่ดอกจันไว้ว่า จากแบบฟอร์มเนี่ย ข้อสามเนี่ย มันมีแค่คุณภาพกับความยุ่งยาก แต่ เขาให้เพิ่มการกำกับตรวจสอบและการตัดสินใจเข้าไป หากไม่เพิ่มมันก็จะไม่ครบสี่องค์ประกอบตามที่เขาจะประเมิน อ่ะโอเค สั่งให้เพิ่มเราก็เพิ่ม ถ้าเราไม่เพิ่มเราก็จะเป็นแค่หกสิบ ทีนี้วิธีเขียนคุณภาพ เวลาเราจะพรรณนา ว่างานเรานั้นมีคุณภาพหรือไม่มีคุณภาพเนี่ย เนื่องจากว่าคุณภาพมันเป็น นามธรรม จับต้องไม่ได้ มันไม่เหมือนปริมาณเช่นมีงานหกชิ้นมีวิจัยสามเรื่อง มันนับได้ แต่ว่าคุณภาพจับต้องก็ไม่ได้ นับไม่ได้ ถึงอย่างไรก็ตามเราต้องเขียน ให้กรรมการเห็นว่างานของเรามีคุณภาพให้ได้ ซึ่งสิ่งที่จะบอกว่างานเรามีคุณภาพหรือไม่นั้น ต้องมีคำพูดเหล่านี้ครับ มีความพึงพอใจ งานที่เราทำ เสร็จแล้วเนี่ยผู้บังคับบัญชามีความพึงพอใจ ถึงจะเรียกว่ามีคุณภาพ งานที่เราทำเสร็จแล้วนั้นถูกต้อง งานที่เราทำเสร็จแล้วทันเวลา งานที่เราทำเสร็จแล้วประหยัด สิ่งเหล่านี้จึงจะเรียกว่ามีคุณภาพ สมมุติว่า คณบดีเนี่ยมาบอกเราตอนสี่โมงสิบห้าเนี่ย เรากำลังจะกลับบ้านแล้วกำลังจะเขียนคิ้วทาปาก คือผู้หญิงเราเนี่ย วันหนึ่งเนี่ยจะเขียนคิ้วทาปากอยู่สองครั้ง คือออกจากบ้าน กับจะเข้าบ้าน สวยไว้ก่อนสองครั้ง ตอนอยู่ที่ทำงานเนี่ยช่างหัวมัน เหงื่อไหลใครย้อยหน้ามันแค่ไหนก็ช่างหัวมัน สี่โมงสิบห้ากำลังจะกลับบ้านแล้ว คณบดีบอกว่าเธอเธอเธอ ทำงานด่วนให้ฉันหน่อย ฉันจะไปกรุงเทพไป present ที่จุฬา พอคณบดีมาสั่งเราเราก็ต้องทำสิ ปัน สี่โมงครึ่งแล้วทำสิบห้านาทีมันไม่เสร็จหรอกไปเสร็จเอาสองทุ่มสามทุ่ม แล้วก็ ขี่มอเตอร์ไซค์เอาไปให้คณบดีที่บ้าน โอเค ถ้าเราทำเสร็จ ทันคณบดี ไปราชการ ถือว่ามีคุณภาพ แต่อีก เคสหนึ่ง สั่งเราเหมือนกันตอนสี่โมงสิบห้า ทำเสร็จเหมือนกัน เสร็จตั้งแต่ตอนทุ่มหนึ่งด้วยซ้ำไป คนแรกเสร็จสองทุ่มเราไปส่งที่บ้านแต่คนนี้เสร็จแค่ทุ่มเดียวไปส่งที่บ้าน คณบดีก็ไม่ได้เปิดอ่านหรอก เช้ามาก็ไปกรุงเทพเลย ไป present อ้าวเปิดขึ้นมาผิดเพียบเลย อย่างเงี้ยถือว่าไม่มีคุณภาพ ความยุ่งยากซับซ้อน ต้องเขียนว่างานของเรายุ่งยากยุ่งยากอย่างไรซับซ้อนซับซ้อนตรงไหน ห้ามเอาคำว่ายุ่งยากซับซ้อนไปเขียนต่อท้ายงานที่ทำ เช่น ปฏิบัติงานการจัดซื้อจัดจ้างที่ยุ่งยาก ตกครับถ้าเขียนแบบนี้ตก เราจะต้องบอกว่าปฏิบัติงานจัดซื้อจัดจ้างเนี่ย มันยุ่งยากตรงไหนต้องไล่ตามโฟลว์ชาร์ตไง การจัดซื้อจัดจ้างมีทั้งหมดเจ็ดขั้นตอนหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าไล่ทีละขั้นตอน แล้วพอถึงขั้นตอนไหนยุ่งยากใส่วงเล็บ ขั้นตอนไหนซับซ้อนใส่วงเล็บขั้นตอนไหนการตัดสินใจใส่วงเล็บการใส่วงเล็บเป็นการชี้เป้าครับ ถ้าพูดถึงชี้เป้าให้นึกถึง บอกให้ลูกมาหยิบแว่นตาแล้วชี้เป้าเลยว่าอยู่หัวเตียงที่ห้องนอน รู้สึกตัวนี้มันไม่ทำงาน แสดงว่าหน้าจอมันมีอะไรขึ้นมาแล้ว ใช่ มันมันมีตัวนี้ขึ้นมารบกวนครับใครเก่งคอมช่วยดูหน่อยครับ ผมต้องมาปิดตรงนี้ถึงจะ ถึงจะคลิกตรงนี้ได้ พอปิด ทีนี้มันขึ้นในหน้าจอผมเนี่ยมันไม่ขึ้นนี่ อ่าผมยุบลงไปเฉยๆแล้วผมก็ใช้ได้เดี๋ยวมันก็ขึ้นมาอีก อ่าตอนนี้ใช้ได้แล้ว ทีนี้แบบฟอร์มเมื่อกี้เนี่ยเป็นแบบฟอร์มที่ผมถ่ายเอกสารมา แต่คราวนี้ผมมาทำเป็น PowerPoint ตัวโตๆข้อหนึ่ง เนี่ยเลขที่ประจำตำแหน่งอันนี้สมมตินะครับ สองสองเจ็ดสี่นักวิเคราะห์นโยบายและแผนปฏิบัติการ สังกัดกองแผน ขอกำหนดเป็นก็ผิดแล้วเนี่ย เป็นนักวิเคราะห์ขอเป็นนักวิชาการศึกษาไม่ได้ครับตรงนี้ต้องเป็นนักวิเคราะห์นโยบายและแผน ชำนาญการ แก้นะครับ เป็นนักวิเคราะห์ต้องขอเป็นนักวิเคราะห์ชำนาญการ ผมแก้เลยแต่ผมลืม